สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE SmackDown versus Raw ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม มากันที่ศึก The Judgment Day ฮะศึกของทีมฟินบาเลอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ นะ คือฟินนี้เอาชื่อมาใช้นะฮะ คือแต่ก่อนเป็นทีมเอดนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าฟินก็ยึดอำนาจนะฮะ ไม่เหมือนกับลุงแถวนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่นะฮะ <laughs> มาอยู่กันในศึก Judgment Day นะครับผมแน่นอนว่าพอทำศึกทีอ่าทำนักมวยปล้ำหญิงสู้กันเนี่ยต้องมีวันเกิดแน่นอนนะครับผม ซึ่งจะเป็นวันเกิดของใครนะครับ ก็มารอลุ้นกันได้เลยนะครับผมนะช่วงนี้นะฮะก็อาจจะมีแมตช์เยอะขึ้นนะครับผมนะถ้าผมว่างทำก็ทำนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่นะ เพื่อนๆสามารถที่จะแบบว่าอยากเห็น Then versus Now นะฮะใครเจอกับ ใครนะฮะ
The following contest is for the Divas Championship.
คือแบบ ว่า ตัวเก่าเจอตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะฮะ
Introducing the challenger from Scottsdale, Arizona, Nikki Bella.
นะครับผม มา แมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำ one on one ครับหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ชิงแชมป์ Divas Champion ฮะ ออกมาก่อนคู่ท้าชิงฮะ จากโอไฮโอนะ ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ทันฟังนะฮะมัวแต่โม้อยู่นิกกี้เบลล่าฮะ นี่ สมัยนั้นเธอยัง โอ้โห ยังไม่ใส่กางเกงในปล้ำนะ ยังเป็นกางเกงยีนอยู่เลยนะ นิกกี้เบลล่าครับ อดีตแฟนสาวของจอห์นซีน่านะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เลิกกันไปแล้วนะ เธอก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสำหรับนิกกี้เบลล่านะ จะต้องมาเจอกับเจ้าของวันเกิดวันนี้ครับ นี่ ออกมาแล้ว
And her opponent from England,
จากประเทศอังกฤษฮะ
the Divas Champion,
เจ้าของแชมป์ Divas Champion ฮะ
the
เพจนั่นเองนะ นี่ออกมาแล้วจ้านะ นี่คือเจ้าของแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดนะของผู้หญิงนะใน WWE นะฮะ ครองแชมป์ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะฮะสำหรับเพจนะครับผม นี่ของแชมป์ Divas Champion มาจาก เอ เจ ลีนะใน Raw หลัง WrestleMania ครั้งที่ สามสิบ เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะฮะ นี่ เธอก็ อายุน่าจะเลขสามแล้วนะเพจนะครับผมนะ ก็เธอก็วันเกิดเดียวกับเจ้าของช่องด้วยนะ โอ้โหทำไปเล่นไปนะฮะ นะ แมตช์นี้ครับ Divas Champion ฮะจะเป็นอย่างไรมารอลุ้นกันได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะ รอเสียงระฆังเริ่มต้นและเราไปชมความมันกันได้เลยนะครับ Let's go ครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะ Paige ครับเจอกับนิกกี้เบลล่านะฮะชิงแชมป์ Divas Champion ตบสักทีนึงก่อนเลยเพจ เพจคือนักมวยปล้ำที่ ถ้าพูดกันตามตรงก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะฮะ ชนิดที่ใช้ได้อยู่พอสมควรนะ เอ้าจั่ว จั่วลมซะอย่างนั้นเพจโอ้โห กระโดดมานิกกี้เบลล่าหลบได้แล้วมาใส่ ดี ดี ที ซะเลยโอ้โห คือเพจนี้ได้แชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ Women นะ ซึ่งเป็นคนแรกนะที่ได้แชมป์นี้นะฮะ จากทางด้านของแมตช์นั้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเจอกับใครนะ เอมม่านะ นะน่าเออ น่าจะใช่นะ เอมม่านะฮะ แต่ผมจำชื่อจริงแกไม่ได้นะ ถ้าเออจำชื่อจริงเธอไม่ได้นะฮะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่น่าจะเป็นเอมม่าแหละนะ ยุคนั้นคือเอมม่าก็ยังอยู่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที อยู่นะ แล้วก็เป็นคนแรกนะฮะที่ได้แชมป์ดีว่าด้วยนะฮะ จากเอเป็นคนแรกนะที่ขึ้นมาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วก็ได้แชมป์ดีว่านะฮะ จากการเอาชนะ เอ เจ ลีไปอย่างที่ผมบอกนะฮะ ชนะ เอ เจ ลีหลัง WrestleMania ครั้งที่ สามสิบ นะครับผมสำหรับเพจนะ และเป็นนักมวยปล้ำที่อายุน้อยที่สุดนะครับ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเอง ปัจจุบันเธอก็เลิกปล้ำไปแล้วนะเลิกหมดสัญญากับ WWE ด้วยนะครับผม มา Atomic Drop สักทีหนึ่งฮะ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในยุค Women Revolution นะฮะ จากการขึ้นมาของทั้ง สี่สาว Four Horsewomen นะฮะ เธอก็อยู่ในทีมระหว่างอ่าเบกกี้ลินช์นะฮะ แล้วก็ชาร์ลอตแฟร์นะฮะ ก่อนที่จะเรียกว่าบาดเจ็บจนปล้ำไม่ได้นะฮะ ในศึก มาแล้วใส่เลยมาป้าบเขาให้ เฮ้ย ใส่เป็นอะไรอ่ะ โอ้ย อ่า พี ที โอ ฮะ โอ้โห แต่ถ้าแต่ถ้า พี ที โอ มันทำไม่ได้นะฮะ มา submission ซะเลย พี ที โอ ฮะ แล้วโอ้โห นิกกี้เบลล่าไม่ยอมฮะ มาขึ้นเชือกเสริมแรงสักหน่อยฮะ กระโดด crossbody เขาให้เพจ มาไม่หนำใจเอาอีกรอบฮะ มา crossbody ป้าบ เอ้า ขาวนี้จั่วลม โอ้ยนิกกี้เบลล่าหลบได้ มา โอ้โห เมื่อกี้ใส่ superkick นะ แล้วก็ พี ที โอ ไปฮะ แล้วโดน reverse ดี ดี ที เลยโดยนิกกี้เบลล่า leg drop ไปหนึ่งที มาจับเหวี่ยงไปก่อนฮะ อันเชิญ อัด turnbuckle ฮะ เพจมานี่ แล้วโดน เอส ที โอ ฮะ มา มาลุยกันต่อฮะ เพจมาแล้ว small package เลยจับกดกรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ชนะง่ายเฉยฮะ เพจ โอ้โห กลายเป็นการ retain แชมป์ฮะ Divas Champion ฮะ โอ้โห
The Prince.
นี่ retain แชมป์จ้านะฮะ เพจนะครับผม ก็ เออ นานๆเจ้าของวันเกิดนะจะชนะทีนึงนะฮะ เพจนะครับผม นะ ก็ Happy Birthday to you ด้วยนะ ทั้งเพจนะ แล้วก็ทั้งเจ้าของช่องนะครับผม นะ เจ้าของเจ้าของช่องเกิด สิบเจ็ด สิงหานะครับ วันเดียวกับเพจเลยนะฮะ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม นะ อยากดู Then versus Now ใครนะครับ ถ้าหาทำได้ก็แต่ทำให้ดูนะครับผมนะ อย่างตอนนี้ก็ผมก็ติดไว้อยู่นะ จอห์นซีน่าปะทะจอห์นซีน่านะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผม สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะฮะ